The Standard Pop Audio Article รวมบทความน่าสนใจจาก The Standard Pop ให้คุณฟังเพลินโดยไม่ต้องอ่านเอง
การที่เราไม่มีอารมณ์ทางเพศ ไม่ใช่เรื่องผิดปกติหรือเรื่องที่น่าตกใจอะไร เพราะมีงานวิจัยระบุว่า อาการแบบนี้สามารถพบเจอได้ทั้งในผู้ชายและผู้หญิง เมื่ออายุมากขึ้น อารมณ์ทางเพศมักลดลง ซึ่งสาเหตุก็คือโรคภัยไข้เจ็บ ความชราภาพ ไม่มีคู่ครอง รวมไปถึงสิ่งแวดล้อม ยิ่งวิถีชีวิตของผู้คนในปัจจุบันที่มักอยู่อย่างสันโดษ ไม่ได้ออกกำลังกาย พักผ่อนไม่เพียงพอ รับประทานอาหารไม่ครบห้าหมู่ หรือแม้กระทั่งความเครียดเรื่องเศรษฐกิจ ก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเช่นกัน ในชีวิตจริง การคงอารมณ์ทางเพศให้อยู่ในระดับดี ต้องใช้ความมานะพยายามไม่ต่างจากเรื่องอื่นๆในชีวิต นอกจากนี้ยังต้องมีการสื่อสารที่ดีกับฝ่ายตรงข้าม และสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน อารมณ์ทางเพศของเพศหญิงกับเพศชายมีความแตกต่างกัน ฝ่ายชายจะอาศัยการทำงานของฮอร์โมนเพศชาย หรือเทสโทสเตอโรนเป็นหลัก ในขณะที่ฝ่ายหญิงนั้น นอกจากจะมีฮอร์โมนเพศชายแล้ว ยังมีฮอร์โมนเพศหญิงอย่างเอสโตรเจน และโปรเจสเตอโรนเป็นตัวถ่วงดุล อารมณ์ทางเพศของฝ่ายชายจึงเป็นแบบก้าวร้าวมากกว่า หากอยากมีเพศสัมพันธ์จึงห้ามได้ยากกว่า ทั้งยังเกิดอารมณ์ได้ง่ายกว่า หากมีตัวกระตุ้นอย่างหนังโป๊ หรือภาพเปลือยที่อาจเกิดอารมณ์ได้ง่ายๆ อารมณ์ทางเพศของผู้หญิงนั้นเป็นอารมณ์อ่อนโยน โรแมนติก และกระตุ้นได้ด้วยคำพูดหวานๆ ความผูกพัน ความสัมพันธ์ที่ดี สัมผัสที่นุ่มนวล เมื่อคุณผู้หญิงเครียด จึงรู้สึกไม่มีอารมณ์คึกคัก ตรงข้ามกับคุณผู้ชายที่ยิ่งเครียด อาจยิ่งมีอารมณ์ นั่นเป็นเหตุผลให้ฝ่ายชายหลายๆคนเลือกใช้การมีเพศสัมพันธ์เป็นเครื่องมือดับความเครียด แต่อย่าลืมว่าเรื่องบนเตียงเป็นเรื่องของคนสองคน ทั้งคู่ต้องเข้าใจถึงอีกฝ่าย จึงจะสร้างความสุขให้เกิดร่วมกัน ดังนั้นการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกันจึงจำเป็นอย่างยิ่ง หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มีอารมณ์ทางเพศ หรือไม่มีความสุขจากเพศสัมพันธ์ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์หรือครอบครัวแตกร้าวในที่สุด ถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่มีอารมณ์ฮิฮะเลย ควรจะทำอย่างไรดี เราขอแนะนำให้ทำตามหกขั้นตอนนี้ค่ะ วิธีที่หนึ่ง หากไม่มีคู่ และไม่ได้มีปัญหาในการใช้ชีวิต ก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ เพราะอย่าลืมว่าเวลาของคนเรามีจำกัด หากเราไม่เสียเวลากับเรื่องเซ็กส์ เราก็สามารถเอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์ได้อีกมาก วิธีที่สอง อาจจะลองหาสาเหตุและแก้ไขในเบื้องต้น เช่น หาสาเหตุของความเครียด แก้ปัญหาสัมพันธภาพที่ไม่ดี ไปจนถึงการใช้เจลในกรณีที่มีน้ำหล่อลื่นน้อย หรือพบแพทย์หากมีโรคเรื้อรังกำเริบ วิธีที่สาม ลองจัดสรรเวลาให้ดี แบ่งเวลาดูแลตนเองเสียหน่อย รักษาสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกาย ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนหรือครอบครัว และจัดสรรเวลากุ๊กกิ๊กโรแมนติก จุดเทียนหอม หรือชวนกันไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง วิธีที่สี่ ลองหันมาดูแลรูปลักษณ์ของตัวเอง งานวิจัยพบว่า คนที่หน้าตา รูปร่าง หรือบุคลิกภาพดี ไม่น้ำหนักเกิน และมีความมั่นใจในตนเอง มักมีอารมณ์ทางเพศมากกว่า ดังนั้น ควรเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอง ด้วยการดูแลตัวเอง เสริมหล่อเสริมสวยให้ตัวเองอยู่เสมอ วิธีที่ห้า สื่อสารกับคู่ของเรา เพราะปัญหาบนเตียงมักมาจากนอกเตียง ถึงแม้ว่าเรื่องเซ็กนั้นอาจจะพูดกันยาก เป็นเรื่องกระดากปากสำหรับคนไทย แต่ทุกปัญหาสามารถแก้ไขได้ด้วยการสื่อสาร หาหนังสือความรู้เกี่ยวกับเซ็กที่ใกล้เคียงกับปัญหามาศึกษาร่วมกันก็ได้ และวิธีสุดท้าย วิธีที่หก ไปพบแพทย์ เพราะการไม่มีความรู้สึกทางเพศเลยอาจเกิดจากโรคที่เป็นอยู่ ยาที่รับประทาน หรือมีโรคเรื้อรังซ่อนเร้นที่เป็นสาเหตุ เช่น โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคข้อ โรคภูมิแพ้ก็เป็นได้ ดังนั้น หากอยากเช็คให้ชัวร์ ก็ควรปรึกษาแพทย์เพื่อความสบายใจจะดีที่สุดค่ะ
ติดตามฟังบทความของ The Standard Pop ในรูปแบบ Audio Article ได้ทาง YouTube Channel The Standard Pop เป็นประจำทุกสัปดาห์